ผมซื้อ Heatsink ของ OrangePi มา ช่วงนี้ก็ยังวนๆอยู่กับตัวนี้หน่อยนะครับ พอดียังเห่ออยู่เลย แล้วก็เรื่องราคาผมได้ไปเช็คมาแล้วนะครับ ตอนผมซื้อมาราคามันประมาณ สี่ร้อย บาท แต่ว่าตอนนี้ราคามันเด้งขึ้นไปประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทเลย ถือว่าแพงมาก ถ้าเกิดใครอยากหามาเล่นก็แนะนำไปซื้อ RaspberryPi ได้เลยนะครับ ราคาแทบจะเท่ากันแล้ว แต่ว่าคุ้มกว่าแน่นอน พวกช่อง ไอ โอ พอร์ตเสริมก็มีมากกว่า แถม ซี พี ยู ก็ยังแรงกว่าอีก กลับมาที่ตัว OrangePi นะครับ Heatsink ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ดูดีมาก อารมณ์เหมือน Heatsink ของ เอ็ม ดอท ทู เลย แล้วผมก็ได้ไปซื้อสาย ยู เอส บี to ที ที แอล มานะครับ เป็นตัว ซี เอช สามสี่ศูนย์ สายเส้นนี้ผมจะเอามาเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ มันสามารถเขียนโค้ดผ่านคอมได้เลย พวกโค้ดแบบที่มันยาวๆก็ copy paste มาได้เลยครับ ถือว่าสะดวกสบายมาก ยิ่งสำหรับคนที่ใช้ไม่ค่อยเป็น ถ้าเกิดผมมีอันนี้ตอนลง โอ เอส ครั้งแรกนี้ง่ายเลย ตอนจะใช้ก็อย่าลืมไปลง driver ของสายก่อนนะครับ ไม่งั้นเสียบไปแล้วมันจะหาไม่เจอ ตัวสายมันราคา สิบ กว่าบาท ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่คุ้มค่ามากครับ